โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่เกม Roblox นะใน map ของ Anime Adventure นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเป็นตัวของอาคุนะทุกคนนะ นี่เลยนะ ผมเพิ่งสุ่มได้มาเลยนะ แล้วก็ไปเก็บคิวแล้วก็เก็บของ craft มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เนี่ยก็เลยจะมารีวิวตัวของอาคุแล้วกันเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปอีโวนก่อนนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ผมขอแนะนำร้านโจโรบักช็อปร้านเติมเกมและฟาร์มเกม Roblox นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเรามีบริการฟาร์มเกมใน map Anime Adventure และ map All Star นะ และในอัปเดตล่าสุดนะก็เปิดรับฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ใครที่อยากใช้บริการเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นรหัสรองของผมนะ ซึ่งมันโชคดีไงเออมันได้ก่อน <laughs> มันโชคดีจัดเลยทุกคนไอเนี่ยเพ100%นะทุกคน BBB นะ ก็ reroll ไปปึ๊บ ได้ B บวก A ลบ A ลบโอ้โห แต่ละอันแม่งโคตรสะทุนบวก 40% Attack นะ แล้วก็มีท่าใหม่มาหนึ่งท่าเนาะ แล้วก็มีสมุด เนี่ยอยู่ 500 อัน evo เลย บิ๊บ นี่ โอ้โหเท่อยู่นะ คืออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมไม่เคยดูนะทุกคน เอาไว้ง่ายเลย ก็คิดว่าจะไปดูอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ดูไป 2 ตอน เอ้าการ์ตูนดีนี่ว่ะทำไมผมไม่เคยเห็นวะ งงเลย ทีมที่จะเอาไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นของอาคุนะทุกคน ก็จะมีอาคุนะตัวนี้เลย แล้วก็ จะมีโอชินะ แล้วก็มีบูมาเนาะ ส่วนกีฟีดกับเออร์วินเนี่ยผมเอาตัว 202 ไปไง เอาอีกตัวหนึ่งไปนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นรหัสไก่ไงทุกคน มันไม่มีอะไรเลยนะ มันก็เลยต้องเอาตัวอันนั้นไปด้วยนะ โอเค ไปแบกด่าน อ่ะ ผมก็จะเลือกเป็นด่านนี้แล้วกันทุกคน ไป มาทุกคนตอนนี้มา wave ที่ 10 แล้วนะ มีตัวกันหลังเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวมาวางเลยดีกว่านะว่าเป็นไงบ้างนะทุกคน ปึ๊บ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คก่อนว่าเราวางได้กี่ตัวนะ3 ตัว 4 ตัวปะได้แค่ 3 ตัว ก็อย่างที่หลาย ๆ คลิปผมเคยบอกไปนะว่า ตอนนี้เนี่ยตัวนี้นะมี buff damage 15%จากโอชินะ แล้วก็มี buff ลดเงินเนี่ย 20%นะจากโอชิเช่นกันนะทุกคน ก็ damage เริ่มต้นนะอยู่ที่ 7,369 นะ ถือว่าเป็น damage พื้นฐานที่อยู่ระดับกลางๆนะ อันนี้ไม่นับรวม buff นะทุกคน เดี๋ยวเปิดกดเอฟเฟกต์มาด้วยนะ อ่ะ มาดูท่าตีเริ่มต้นนี้เป็นไงบ้างนะ อันนี้ตีฮิตเดียวนะทุกคน ขั้นแรกนะ ตีฮิตเดียว เดี๋ยวเราจะอัพไปเลยนะคน อัพขั้นแรกนะ 1,760 นะ damage ไป 16,000 เลย อัพขั้นต่อมานะทุกคน จะมีท่าใหม่มานะ แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มเป็น 27,000 นะ แล้วก็เวลาโจมตีนะ 6.4 วิ ระยะเป็น 25.8 นะ ใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 2,800 นะทุกคน อัพไป นี่นะทุกคนก็จะเปลี่ยนการโจมตีนะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตีแค่ฮิตเดียว ถามจริงทำไมตีฮิตเดียววะ อ่ะ ตีเป็น last ดิ อยากดูนะ ปึ๊บ อือฮึตีฮิตเดียวนะ damage ถือว่า พอใช้ได้นะ พอใช้ได้ถือว่าพอใช้ได้ อ่ะ อัพขั้นต่อไปนะ เสีย 4,400 นะทุกคนก็ damage เพิ่มเป็น 40,000 นะ เวลาโจมตีลดลงเหลือ 6 วินะ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 26.4 นะปึ๊บ อือฮึ อัพขั้นต่อมานะ damage เป็น 65,000 นะ แล้วก็เวลาโจมตีเท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น 26.9 นะทำไมมันเพิ่มนิดเดียวเองวะ <laughs> เพิ่มแบบน้อยมากทุกคน อัพไป อัพขั้นต่อมานะ เสียเงินอยู่ที่ 8,000 นะทุกคน damage เพิ่มเป็น 160,000 นะ แล้วก็ เวลาโจมตีเท่าเดิมระยะเป็น 29.1 นะ มีท่าใหม่มาด้วยนะ กี่ฮิตอยากรู้ อันนี้อยากรู้เลยกี่ฮิตหนึ่งสองอ่ะฮิตเดียว <laughs> ถามจริงฮิตเดียวเองเหรอ อ่ะดูใหม่นะดูใหม่นะตัวนี้ปึ๊บเห็นไหมฮิตเดียว โอ้โห เป็นตัวที่แบบ ตีแบบน้อยเกินนะ ทุกท่าเลยคือจะตีฮิตเดียวหมดเลยนะ ไม่มีสถานะนะทุกคนตัวนี้ แล้วก็อาจจะยังไม่ตีแอร์นะ อันนี้โอเค ก็ยังไม่ตีแอร์นะ อัพขั้นต่อมานะ เสียอยู่ที่ 9,600 นะ damage เพิ่มเป็น 130,000 นะ เวลาโจมตีเหลือ 5.5 วินะ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 30.1 นะทุกคน อัพขั้นต่อมานะ เสียอยู่ที่ 12,400 นะ แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มมาเป็น 163,000 นะ เวลาโจมตีเท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น 31.2 นะ ปึ๊บ อัพขั้นต่อมานะ มีท่าใหม่มาด้วยนะทุกคนตรงนี้เลย แล้วก็เสียอยู่ที่ 14,400 นะ damage เพิ่มมาเป็น 343,000 แล้วก็เวลาโจมตีนะเพิ่มมาเป็น 10 วิเลยนะเนี่ย โอ้โห ถือว่านานนะตรงนี้ ระยะเพิ่มมาเป็น 35.5 นะ โอ้โห ถือว่าตีได้ค่อนข้างที่จะนานนะ มาดูความอลังการของมันก่อนละกันนะทุกคน ปึ๊บ กี่ฮิต ฮะ ฮิตเดียวเหรอ โอ้แล้ว10 วิตีอย่างนาน ฮิตเดียวนะทุกคน คืออย่างแรกเลยที่ผมคิดว่ามันไม่เก่งนะ เพราะว่ามันเนี่ย มันตีแค่ฮิตเดียวนะคน เห็นไหม คือเราต้องมีตัวเคลียร์โล่ก่อนอะ ถึงจะใช้ตัวนี้ได้อะแต่ว่า damage ถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะ แต่ เฮ้ยมันตีฮิตเดียวแล้วก็ตีโคตรจะนานเลย อัพขั้นต่อมานะ เสียอยู่ที่ 19,200 นะคน damage เพิ่มเป็น 400,000 นะ แล้วก็ เวลาโจมตีลดลงเหลือ 9.2 วิ ระยะเพิ่มเป็น 37.7 นะ อัพไป นี่คือขั้นสุดท้ายนะ ตีอยู่ที่ 470,000 นะทุกคน อันนี้คือ damage ที่มัน buff มาแล้ว 15% นะ ต่อมาเลยก็คือผมจะลองเอากีฟีดมา buff ดูแล้วกันเนาะว่าจะไปเป็นเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ โอเคทุกคน ตอนนี้กีฟีดเนี่ย buff damage มาอีก 100% นะ มาดูดีกว่านะว่า damage ตัวนี้เท่าไหร่แล้ว damage ตัวนี้นะเพิ่มมาเป็น 880,000 นะทุกคน โอ้โห ถือว่า ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วต่อมาเนี่ยผมจะเอาเออร์วินมา buff ด้วยนะทุกคน จะได้แบบ boost damage ไปอีกเท่าหนึ่งนะ โอเคทุกคน ตอนนี้นะเออร์วิน buff มาอีก 100% นะ ก็จะเป็น 215% นะ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,280,000 นะ ถือว่า ตีแรงนะทุกคนถือว่าตีแรงนะตัวนี้เหลือแค่เราไปสุ่ม buff นิสัยเพิ่มนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือมันตีแค่ฮิตเดียวนะ แล้วก็เวลาในการโจมตีเนี่ยถือว่ายังนานไปหน่อยนะ <laughs> สำหรับผมถือว่ายังนานไปหน่อยทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวของอาคูนะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะใครที่อยาก evo เก็บไว้เนี่ยผมแนะนำให้ evo เก็บไว้นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวอีเวนต์นะทุกคน ซึ่งถ้าอีเวนต์หมดไปแล้วเนี่ยเราอาจจะหาไม่ได้แล้วนะตัวนี้ ใครที่อยาก evo เก็บไว้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ evo เก็บไว้นะ ตัวมันเท่ดีเนาะทุกคน แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเอามาใช้ใหม่ก็ได้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ใครที่ยังไม่ติดตามผมนะฝากติดตามมาด้วยละกันนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I